เอาละฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมแรกนะฮะ ของ redarchon ปะทะ arthurrazer ครับผม เป็นชาวเกาหลีเหมือนกันผมขอดูทางด้านของ Observer นี่ก็มีอยู่ สอง คนนะฮะ แล้วไม่ใช่พี่จำด้วยแสดงว่าพี่จำก็ยังไม่ได้ดูแมตช์นี้เหมือนกัน ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า redarchon นั้นจะทำได้ดีไหมเมื่อเจอกับโปรจากเกาหลีนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ผมจัดการ livestream เมื่อเจอกับโปร นิดหนึ่งนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผมพร้อมแล้วครับ map นี้นะฮะ เป็น map เอ่อที่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ มาดู map ดีกว่าตอนนี้เป็น map ค่อนข้างที่ฐานสองที่ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ แล้วก็ฐานสามก็ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าผมรู้จักนะ เอ่อฐานสองฐานสามค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ มี Xel'Naga Tower ตรงกลางสี่อันครับผม แล้วก็ map ที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ดังนั้น ฮะ โอเค ดับเบิลยู ซี จี Tal'Darim Altar ครับผม ผมว่า map นี้มันคุ้นๆอยู่นะฮะ โอเคครับผม เป็น Tal'Darim Altar ที่เปลี่ยนพื้นนะฮะทำให้มันดูแบบชาวล็อกไง คือเป็นก้อนหินไง เลยกลายเป็นชาวร็อกนะฮะ ก็สำหรับคนที่เป็นชาวร็อกก็คงจะชอบพื้นแบบนี้นะฮะ เอาหน้าไปถูเลยฮะ โอเคนะฮะ ก็เป็น Tal'Darim Altar ครับผม ถ้าเกิดเป็น Tal'Darim Altar นี่ก็จะง่ายหน่อยครับ เพราะว่าจะเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะเป็น macro oriented นั่นก็คือ map ที่จะเป็นเกมยาวซะส่วนใหญ่เพราะผู้เล่นนั้นสามารถที่ expand ได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ Xel'Naga Tower ตรงกลาง สี่ อันเนี่ย ก็ใช้แค่ สอง อันก็น่าจะอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็น Opening เฉยๆนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการ Set up Nexus First แน่นอนก็อย่างที่อย่างที่ว่าจริงๆก็คือการวาง Nexus ลงไปก่อนนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการ เล่น macro game ในส่วนของ Economy นั่นเองนะฮะ ก็มีใครบอกว่าหกโมงแล้วยืนตรงนะฮะ ก็ก็ยืนกันด้วยนะฮะ ยืนแล้วก็ดูด้วยนะครับ ผมก็จะยืนพากย์นะฮะหนึ่งสองสามอ่ะยืนพากย์แล้วนะครับ ขณะนี้จะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะฮะ ก็ดูกันไปนะฮะ ก็วางแก๊สลงไปแล้วนะฮะสำหรับ arthurrazer แล้วก็วาง gateway ลงไปเช่นเดียวกันครับผม ตอนนี้ redarchon นั้นก็ set up Command Center แล้วนะฮะ เป็น Command Center เป็นอะไรนะ One Barrack Expand ครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างมาตรฐานสำหรับ Terran เช่นเดียวกันครับผม ยังไม่มีใครทำอะไรหวือหวานะฮะ คือ arthurrazer เนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่มี Razer เป็นสปอนเซอร์ใช่ไหมก็ทางด้านของ redarchon นั้นก็เป็นผู้เล่นจากทีม เอ็ม ไอ ที เอช Made in Thailand Esport ของไทยนะฮะ ก็โฆษณาให้หน่อยนะฮะ เป็นค่ายเดียวกับพี่จำนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมาก Cybernetic Core วางลงไปก็จะมาดูว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่น Protoss ออกสองฐานแบบนี้เนี่ย ก็จะมีกลยุทธ์ที่ให้เลือกไม่ไม่หลากหลายเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็น หก gate เจ็ด gate แปด gate เจ็ด หก gate Blink หก gate Robo หก gate สอง Robo อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มาดูว่าเขาจะเลือกเล่นอะไร หรืออาจจะเลือกเล่นแบบว่าเนียนๆเกรียนๆแบบ Dark Templar ก็ได้นะฮะ Expansion ที่ หนึ่ง Expansion เนี่ยใกล้จะพร้อมแล้วสำหรับ redarchon นะฮะ ก็วาง barrack อันที่ สอง ลงไปนะฮะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่มี unit นะฮะ เป็นการตั้งเกมแข่งกันนะฮะ แล้วก็ Zealot พยายามที่จะวิ่งไล่จับ เอส ซี วี ตรงนี้ก็ใกล้จะทันแล้วด้วยนะครับ เพราะว่า เอส ซี วี นั้นเหลืออีกแค่ฉับเดียวเท่านั้นครับผม ก็จะพังลงไปฮะ ผมเหลือบไปทางขวาเนี่ยเห็นว่าแชทเนี่ยมันดูเงียบเหงาเกินไปไหม เน็ตผมหลุดหรืออะไรครับ เพราะว่าถ้าเน็ตผมหลุดเนี่ยผมก็พูดอยู่คนเดียวเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ดังนั้นทักทายกันเข้ามาเยอะๆครับสำหรับทางด้านของแชทนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าอ่าโอเค ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรก็ ตั้งเกมอะฮะ barrack อันที่สองแล้วก็เป็น Tech Lab กับ Reactor นะฮะ ก็จะเป็นค่อนข้างมาตรฐานเล่น เอ็ม เอ็ม เอ่อ Marine Marauder นะฮะ เวลาเจอกับทางด้านของ Protoss ครับผม ไหนว่าพี่จำเกาหลีเนี่ยนะ จังลึงมึงคายหรืออะไรเนี่ย ผมอ่านพออ่านเกาหลีได้อยู่พี่นะ <laughs> โอเค ก็ เนี่ยฮะ Reactor เสร็จแล้วนะฮะ Tech Lab เสร็จแล้วเช่นเดียวกัน ผมคิดว่า Research อันแรกน่าจะเป็น Concussive Shell นะฮะ เพื่อที่จะทำการกดดันทางด้านของ Protoss ก่อน อุ๊ย แล้วเมื่อกี้นี้มีการพยายามที่จะมาวางในส่วนของ Pylon ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะหลอกว่าเป็นการเล่น Photon Cannon มั้งฮะ หรือไม่ก็เพื่อที่จะเป็นการ warp มาที่ high ground นะฮะแล้ว Stalker ก็พยายามที่จะไป scout หาฐานของฐานเผื่อว่า redarchon แอบ แอบ expand ก็เป็นได้นะ ที่ผมนิ่งไปนี่ไม่ใช่อะไรครับเพราะผมหันไปดูแชทด้านขวาแล้วก็แอบขำในใจนิดนึงครับผม โอเค ตอนนี้ Three Gate เสร็จแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของ arthurrazer แล้วก็มีการวาง Forge ลงไปนะฮะ ก็คงจะเป็นการเรียก sentry มาเพื่อที่จะป้องกันหน้าบ้านตอนแรกไม่แล้วครับ เพราะว่าไม่ได้เรียก sentry แล้วบุกขึ้นมาแล้วสำหรับ Stalker ห้า ตัว Zealot หนึ่ง ตัวนะฮะ ก็พยายามที่จะบุกเข้ามาแต่ว่า redarchon นั้นมีบังเกอร์อยู่แล้วครับผมซึ่งไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรสำหรับเขาครับผมและทันทีที่บังเกอร์ที่ สอง สร้างเสร็จนั้น ก็จะถือว่าเขาอยู่ในรูปเกมที่ค่อนข้างดีทีเดียว แต่ว่าขอโทษครับอันยองโอปป้าเอ้ยไม่ใช่อาร์เธอร์ครับผมบุกขึ้นมาเพื่อที่จะ warp in unit ตรงนี้ แล้วมีปัญหาแน่นอนสำหรับ redarchon แล้วแต่ว่าตอนนี้อาร์เธอร์นั้นติดมุมแต่ว่า redarchon นั้นมีแต่ Marine ครับผมยิง Stalker ไม่ค่อยเข้านะฮะแต่ว่าทางด้านของอาร์เธอร์นั้นไมโครไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าตอนนี้ คือมันติดมุมหลังนั่นเองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าผู้เล่น Protoss ของเรานั้นโฟกัสกับการบุกครั้งนี้ค่อนข้างมากครับผมแล้วก็บุกในส่วนของกำลังเสริมเอาขึ้นมาด้วยนะแล้วก็ warp ขึ้นมาแต่ Stalker นะเพราะว่าเห็นนางว่าทางด้านของ redarchon นั้นมีแต่ Zealot ครับแล้วถ้าเกิดว่าโฟกัสเข้าไปที่ในส่วนของ Orbital Command นี้เนี่ย redarchon ก็จะเจ็บหนักเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าทางด้านของอาร์เธอร์นั้นนะฮะไม่ได้เอ่อไม่ได้ลงทุนอะไรไปกับการบุกครั้งนี้มากนะคือไม่ใช่การ all in นั่นเองครับผมระหว่างนี้เขาก็สร้าง probe อย่างต่อเนื่องดังนั้น Harvester ของทางด้านของอาร์เธอร์นั้นนะฮะ ก็ ทางด้านของ redarchon นั้นก็เอ้ย ทางด้านของอาร์เธอร์นั้นก็คือแบบว่าสร้าง probe อย่างตอนนั้นคือผมแอบเหลือบไปที่ ผมเหลือบไปที่ chat log แล้วเอ้ยไปด้านแชทด้านข้างแล้วก็รู้สึกว่าอนาถจิตตัวเองมากคือแซวอะไรกันก็คือแหมก็แหมก็เขินอะ โอเคนะตอนนี้มาแล้วฮะสำหรับทางด้านของอาร์เธอร์ก็ ถอยกลับไปนะฮะเขาคงไม่ตัดสินใจบุกมาก แต่ว่าทางด้านของ economy นั้น redarchon นั้นก็เรียกได้ว่าลำบากแล้วนะครับ เพราะว่าโดน deny economy ไปสักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ redarchon นั้นดู tech มีอะไรบ้างนะครับ barrack ตอนนี้มีอยู่ ห้า barrack แล้วนะฮะ แล้ว factory อันแรกก็เพิ่งสร้างขึ้นมานะฮะ ดูทางด้านของ add-on นั้นมี reactor คือ redarchon จะเน้นไปทาง marine หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็เก็บในส่วนของ pylon ที่ใช้ warp ขึ้นมาใน high ground ได้เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ arthurrazer นั้นเขาดึงความได้เปรียบของเขาครับทำการ expand เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เนี่ยยังไม่ยังไม่หยุดอีกนะฮะ ในส่วนของ stalker ตรงนี้ครับผม เมื่อสักครู่นี้ใครถามถึงนาดานะฮะ ตอนนี้เรามีนารานะฮะ คือเป็นเพื่อนกับนารายนะฮะ คือเอาคือตอนนี้จังหวะนี้พูดอะไรได้ก็พูดแล้วฮะ คือมั่วแล้วฮะ เหมือนเมาเหล้าอ่ะนะ โอ้โอใน production tab ผมเห็นอะไรแวบๆ Dark Shrine นั่นเองครับผม จะมีการเล่น ผมคิดว่า Dark Shrine เนี่ยคงจะเอามาเพื่อเล่นในส่วนของ Sentry Zealot Archon ครับผม เพราะว่าทางด้านของ เอ็ม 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 เนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ยสามารถเคาน์เตอร์ได้ Sentry Zealot Archon นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือก Dark Templar เนี่ยก็จะสามารถใช้ ความได้เปรียบในส่วนของการมองเห็นมองไม่เห็นด้วยนะฮะ S ทางด้านของ Dark Templar เนี่ยก็จะเป็นเหลื่อมๆมองไม่เห็นนะจริงๆ มันเหลื่อมๆมาเอาด้ามปืนทุบแม่งก็หัวแตกแล้ว แม่งยิงไม่ได้ต้องสแกนนะครับ ก็เป็นเป็นความแปลกคือเหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์ใส่ผ้าคลุมล่องหนวะ นะฮะ ตอนนี้Protoss อัปเกรดเลเวลหนึ่งนะฮะ มี เกราะเลเวลสองแล้วด้วยนะ ดูดีทีเดียวครับ ในขณะที่ redarchon นั้นยังไม่มีการอัปเกรด ผมเห็นอัปเกรดเกราะเลเวลหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม แล้วเนี่ยฮะวาง Starport อันแรกลงไปครับผมก็จะเป็นการเล่น เอ็ม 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 นะฮะ มีในส่วนของ Tech Lab แค่ สอง อันเท่านั้นเองแล้วนั้นจะเห็น Marauder เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ Marine ครับผม ดูทางด้านของ Income กันบ้างครับผม redarchon นั้นนำอยู่นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ทางด้านของ Worker Supply เนี่ย โอ้โห Worker ในส่วนของทางด้านของ Arthur เนี่ยนำไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนำอยู่ถึง สามสิบ ตัวนะฮะ แต่ว่า income ของเขานั้นยังเท่ากันอยู่เลยนะฮะ เพราะว่า redarchon มี Mule นั่นเอง ขี้โกงสุดๆเลย เผาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็อัปเกรด ตอนนี้มี Chargelot กำลังถูกอัปเกรดแล้วนะฮะ redarchon อัปเกรด สอง สองกำลังอัปเกรดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Protoss เนี่ยก็อัปเกรด สอง หนึ่ง ครับ สอง สอง แล้วนะฮะ ขอโทษทีครับ Protoss เลือกที่จะ set up ฐานที่ สาม ตรงนี้แทนที่จะเป็นตรงนี้นะฮะเพื่อเพราะว่าไม่อยากเคลียร์หินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วตอนนี้ครับ ไม่มีใครทำอะไรกันเลยครับ ผมก็จะเหลือบไปดูแชทแล้วก็ โอ้ คืออย่างนี้ครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูได้นะฮะเพราะเพิ่งแหวกเข้ามาดูได้เนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้คือ redarchon สู้กับ เอส ที ซี เนี่ยจบไปแล้วนะครับสองเกม วันนี้ redarchon เล่นกับ Red Archon เอ่อ redarchon เล่นกับ เอส ที ซี สองเกม เพราะว่า เอส ที ซี ติดแข่งทัวร์นาเมนต์นะฮะเลยจำเป็นที่จะต้องถอยจาก redarchon ไปแข่งทัวร์นาเมนต์ก่อน เกมนี้เป็น redarchon เจอกับ Razor ครับผมแล้วเป็นเกมที่หนึ่งนะฮะเพิ่งเล่นกันเกมแรกนะฮะก็มาดูว่าผู้เล่นทั้งคู่นั้นจะทำอย่างไรฮะตอนนี้มีการเอา Zealot มาเคลียร์หินแล้วนะฮะและ redarchon ก็เคลียร์หินเพื่อจะ set up ฐานที่สามแต่ว่าทางด้านของอาร์เธอร์เนี่ย set up ฐานที่สามขึ้นมานานแล้วนะฮะทำให้ เขามีข้อได้เปรียบในเรื่องของ income จริงๆนะฮะ เพราะ income swing มาทางด้านของอาร์เธอร์แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าปล่อยอีกสักหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ย ผมคิดว่าผู้เล่นทั้งคู่เนี่ยก็คงจะไปที่สองร้อย food กันอย่างแน่นอนครับผม โอ้น่าสนใจครับ เพราะว่าทางด้านของอาร์เธอร์นั้นเล่นทั้ง Dark Templar ทั้ง High Templar นะฮะ คือจะเลือกได้เลยนะฮะว่าจะเอา Archon จากอะไรครับผม ตอนนี้ redarchon ก็บุกขึ้นมาแล้วจะใช้ redarchon กับ Archon เหรอครับ ระวัง Archon จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับอะฮิว redarchon นั้นบุกขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของ Marine ไม่มี Combat Shield นะฮะ มีแต่ Stimpack แล้วก็ Concussive Shell ครับผมมี Raven ด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า redarchon นั้นจะเห็นว่าทางด้านนั้นมี Dark Templar ด้วยแน่นอนครับผมอัปเกรด สอง สอง ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้อัปเกรด สาม นี่ขึ้นมาแล้วครับสำหรับทางด้านของอาร์เธอร์แล้วก็มาดูว่า positioning ล้วนๆของ unit เนี่ยจะดีขนาดไหนผมคิดว่าอยากดู unit combination แล้วเนี่ย redarchon น่าจะสู้พอพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่นะฮะถ้าเกิดว่า kite ในส่วนของ Zealot ไปเรื่อยๆนะฮะ อ๋อ อัปเกรด สาม สาม แล้วนะครับ Protoss ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว redarchon นั้นมีการเล่น Ghost แล้วด้วยนะฮะ มีการอัปเกรด Mobius Reactor ครับผม คงจะเอามาเพื่อที่จะ อี เอ็ม พี นะฮะ แล้วมีการเล่น Blink Stalker ออกมาแล้วครับสำหรับทางด้านของ arthurrazer แล้วกองทัพของ Razor นั้นค่อนข้างน่ากลัวมาก เพราะว่าตอนนี้เขามีถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ food supply แล้วฮะ แต่ว่า Army Supply นั้นเรียกได้ว่าพอๆกัน แต่ว่าไปนำในส่วนของ Harvester มากกว่านะฮะ ตอนนี้ set up ฐานที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับทางด้านของ Arthur คือมึงเล่น Protoss หรือ Zerg เนี่ยกูก็ไม่เข้าใจนะฮะ ไม่เข้าใจเนี่ยฮะเนี่ยผมเห็นเนี่ยทำได้ดีมากนะฮะในการเอา High Templar มาวางไว้ที่ Mineral Line เหตุผลเพราะว่าจะต้องการรอ drop ครับผมถ้าเกิดมีการ drop มาปุ๊บ feedback ปุ้งหายทั้งคันครับขอบอก ซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับเป็นการกระทำที่ค่อนข้างโปรมากนะฮะ แล้วตอนนี้ฮะ redarchon นั้นก็คือ ทางด้านของ food เขานั้นน้อยกว่า แต่ว่าตอนนี้บุกขึ้นมาแล้ว redarchon space unit ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าโอ้ยแล้วผมคิดว่า Protoss นั้นไม่น่าจะสู้ได้นะฮะเพราะว่า redarchon นั้นมีการ space unit ที่ค่อนข้างดีทีเดียวครับผมพยายามที่จะ morph เป็น Archon แต่คงไม่มีอะไรแล้วนะ ผมคิดว่าในกองทัพนี้น่าจะมี Ghost ด้วยนะฮะเมื่อกี้นี้สส snipe นะจะพูดว่า sky เฉยเลยนะฮะก็ถอยกลับมาครับผมแต่ว่าตอนนี้อัปเกรด สาม สอง แล้วทางด้านของ Protoss redarchon นั้นอัปเกรด สอง สอง แล้วไม่มีการอัปเกรดต่อด้วย มีการ force field โชว์เหนืออะไรวะ <laughs> Force field อะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ฐานที่ ห้า นั้นใกล้จะเสร็จแล้วครับสำหรับทางด้านของ arthurrazer นะฮะ แล้ว Stalker ผู้เดียวดายตัวนี้ก็ ตายไปนะฮะ redarchon นั้นบุกขึ้นมาแล้วนะฮะเหมือนว่าจะเห็นฐานที่ ห้า ของทางด้านอาร์เธอร์แล้วพยายามที่จะ deny ครับผมแล้วก็บุกขึ้นมาแล้วจริงๆครับตอนนี้กองทัพอาร์เธอร์นั้นอยู่ด้านหลังพยายามที่จะมา save ในส่วนของฐานนี้ของเขานะฮะถ้าเกิดว่าอาร์เธอร์วิ่งเข้ามาทางนี้เนี่ย redarchon จะไม่มีทางหนีกลับบ้านนะครับแต่ว่าเรดทางด้านของอาร์เธอร์ตัดสินใจถอยครับเพราะว่าเห็นจำนวนแล้วถอยดีกว่าครับผม redarchon มีกำลังเสริมเป็น Marine วิ่ง stim มาด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เห็นแล้ว Ghost ถ้าเกิด อี เอ็ม พี ก่อนตายสักหน่อยนึงไม่มีนะฮะและ High Templar ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าเกิดว่า Psi Storm ดีๆเนี่ยหายหมดฝูงเช่นเดียวกันนะฮะแล้ว High Templar วิ่งเข้ามา Storm หนึ่ง Storm สองโอ้ feedback Storm สองสี่โอ้ redarchon นั้นโอ้กองทัพ redarchon นั้นเรียกได้ว่าละลายไปกับพายุสายฟ้าเลยจริงๆครับผมหายหมดแล้วนะครับสำหรับกองทัพของ redarchon ดูทางฝั่งของ unit loss กันบ้างครับ redarchon ยังสูญเสียน้อยอยู่ประมาณ สองพัน หน่วยนะฮะ redarchon ก็ deny ฐานนี้ได้แล้วก็ถอยกลับไปครับผมและกับกองทัพเกือบทั้งหมดของเขานะฮะ แล้วตอนนี้ฮะ Planetary Fortress ของ redarchon ก็ขึ้นมาแล้วฮะ ตอนนี้มี สี่ base ต่อ สาม base ดูทางด้านของ income บ้างนะฮะ ฉีกกันไปถึง แปดร้อย mineral ต่อนาที แล้วแก๊สเนี่ยฉีกกันไปถึง สองร้อย mineral ต่อนาทีเลยนะครับโหยไฮโหยไฮนะฮะ ตอนนี้ก็บุกขึ้นมาแล้วสำหรับทางด้านของ arthurrazer ครับผม ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะเป็นเกมของใครว่าเป็นเกมแบบว่าคือแบบว่าดันกันไปดันกันมาจริงๆครับ ก็ไม่รู้ยังบอกไม่ได้นะครับว่าใครจะชนะ ดังนั้นเรียกได้ว่าเท่ากันในทุกทางเลยนะฮะยกเว้นฐานครับ แต่ว่าผู้เล่น Terran มีฐานน้อยกว่าก็ได้ครับ เพราะมันมี Mule ครับค่อนข้างขี้โกงเลยทีเดียว redarchon set up command center อันใหม่แล้วนะฮะ ก็พยายามที่จะมา เอ่อพยายามที่จะมาขยายฐานนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมเห็น dropship ของ redarchon แล้วดู rally point แล้วนะฮะ คือจะ drop ที่ฐานที่สี่ ของทางด้านอาร์เธอร์ แต่อาร์เธอร์คงไม่เห็นครับผมแล้วก็บุกขึ้นมาแล้วด้วยกองทัพของ redarchon นั้นอยู่ประจำการอยู่พร้อมแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าบวกตรงนี้ที่ค่อนข้างแคบ ผมคิดว่า redarchon นั้นน่าจะเสียเปรียบนะฮะแต่ว่าขอโทษครับ redarchon นั้นเลือกจังเลือกจังหวะการบวกค่อนข้างดีครับมีการ kite ถอยไปนะฮะล่อในส่วนของ Psi Storm ได้จำนวนมาก แล้วก็พังไปแล้วสำหรับ command center อันนึงแล้วโอ้ Psi Storm ดีมากเลยนะครับสำหรับทางด้าน redarchon Psi Storm โดน เอส ซี วี ด้วยนะฮะแล้วถอยกลับไปแล้วครับสำหรับทางด้าน redarchon feedback Medivac ด้วยนะฮะแล้วผมคิดว่า redarchon นั้นไม่เหลือกองทัพแล้วนะครับตอนนี้บุกขึ้นมาถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว แล้ว เอส ซี วี ต้องออกมาแล้วโดน Storm ตายไปจำนวนมากเลยนะฮะโอ้ Psi Storm ซ้ายขวาแล้วมีการ morph เป็น Archon ครับผมคิดว่าอุ้ยแต่ว่าตอนนี้กองทัพของ redarchon กำลังเสริมน้ำมาถึงแล้วครับก็ไม่รู้ว่าจะเสริมทัพกันยังไงนะฮะแล้วเนี่ยฮะ Archon สามตัวเสร็จแล้วด้วยนะยิง splash damage เนี่ยเรียกได้ว่าหนักเลยทีเดียว ถึงแม้จะมี Ghost มาคอย อี เอ็ม พี ก็ตามแล้ว redarchon กำลังเสริมหมดแล้วพยายามที่จะเดินออกมาแต่ว่า group unit ไม่ทันแล้ว redarchon ก็บอก จี จี ครับผมโอ้ เกมเอ่อตอนนี้ผม cast Archon เกมที่ สาม แล้วนะฮะ แล้วก็ redarchon แพ้ทั้ง สาม เกมเลยนะฮะ ซึ่งค่อนข้างน่าน่าเสียดายมาก ๆ เลยนะฮะสำหรับผู้เล่นชาวไทยครับ